สุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ
แม่ทันไหมคะเนี่ยถ้า
ยกกล่องมาลูก
ร้อยเชือกเสริม
ไม่ทันนะคะดู YouTube
ยกกล่องมา
ทักษะ
ได้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้มันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับตัวนี้นะครับมีหลายอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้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 
ไอตัวนี้ตัวนี้น่ะอะไรอะคะ
และ ร้อยเชือกเสริมทักษะครับ
อ๋อร้อยเชือกเสริมทักษะใช่ไหมคะ
ใช่คร
ขอัอันนี้วิธีการเล่นเล่นยังไงคะ
บ ง่ายมากเลยครับ แค่เราเอาแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาร้อยร้อยร้อยครับ
แต่ลานมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมีให้ขึ้นอยู่ว่าจะได้รูปทรงแบบไหน
ใช่ครับ ครับ
ก็มีทั้งเป็นกระดุม มีทั้งเป็นทรงแบบอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในรูปนี้เท่าที่เห็นนี่น่ะนะคะ ขออนุญาตหยิบมาทีละชิ้นได้ไหมคะ เผื่อว่าใครบอกอยากช็อปทีละแบบ คือลักษณะการเล่นเหมือนกันแบบนี้
ใช่ครับ
เราจะต้องเอาเชือกร้อยเข้าไปในวัสดุแบบนี้
คร
ขึ้นอัยู่ว่าจะเป็นรูปทรงแบบไหน
บ ครับ
อันนี้มันฝึกอะไรคะพี่เต้
ฝึกทักษะการหยิบจับและฝึกทักษะด้านสมองคร
หรัอคะ
บ
แล้วก็ช่วยฝึกสมาธิมะ
ใช่ครับ
เราจะต้องตั้งใจร้อยนี่ ถ้าไม่ตั้งใจร้อยมันไม่เข้ารูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอดูตัวแรกได้ไหมคะ มันเป็นร้อยเชือกอะไร เพราะว่าบางทีมองไม่เห็นนะ
ครับ
อยากซื้อแล้วบางทีมันเลือกไม่ถูก
นี่เลยครับ
หยิบลงมาเลยก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นร้อยเชือกหลอดด้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าหันมาด้านหน้าค่ะ หันหันด้านด้านฝั่งที่เป็นแกนด้ายเลยค่ะ โอเค
นี่ครับ
มาใกล้ๆกล้องก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นร้อยเชือกแกนด้ายนะคะ
ใช่ครับ
อ่านอกจากร้อยเชือกแกนด้ายแล้วขอดูตัวต่อไปเลยค่ะ
ครับตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ
ราคาเท่ากันไหมคะเนี่ย
ราคาเท่ากันหมดทุกตัวครับ ตัว
จากเท่าไหร่คะ
จากราคาปกติอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท วันนี้เราลดให้เหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเท่านั้นครับ
ร้อยสี่สิบสี่บาททุกแบบ
ใช่ครับ
อันนั้นเอามาดูใกล้ๆหน่อย
ยังไม่ได้ ดู
ตัวนี้ครับ
ร้อยเชือกอะไรคะ
ตัวนี้ครับเป็นร้อยเชือกตัวเลขครับ
มาใกล้หน้ากล้องหน่อยค่ะ
เป็นตัวเลขเลือกเลขาคณิต
อ่ะกล้องอยู่ข้างล่างลูก
ลงมาลงลงนิดนึง
นี่ครับ
อันนี้เป็นร้อยเชือกตัวเลขนะคะ
ใช่ครับ มีบวกลบคูณหารมีหมดเลยครับ
อ๋
นี่นี่
เท่ากับ
อ โอเค ขอดูตัวต่อไปค่ะ
ครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ
อันนี้ร้อยเชือกลูกปัดใช่ไหมคะเนี่ยลูกปัดเล็ก
ใช่ครับ
ร้อยเชือกลูกปัดเล็ก มาใกล้หน้ากล้องเลยนะคะพี่เต้ค่ะ
นี่เลยคร
น้องมอังไม่เห็น
บ
หันอีกด้านหนึ่งค่ะ ร้อยเชือกลูกปัดเล็กนะคะ อ่านี่คือแบบร้อยเชือกลูกปัดเล็กนะคะ
ใช่ครับ
พี่เต้พยายามจะหยิบมาให้ดูอย่างละชิ้น
ครับ
ต่อไปเป็นร้อยเชือกอะไรคะ
ครับ ต่อไปนะครับเป็นร้อยเชือก รูปสิ่งของครับ
อ่า ตัวนี้เขาจะเรียกว่าลูกปัดใหญ่ไหมคะเนี่ย อ่า เมื่อกี้ลูกปัดเล็ก
เอาใช่ครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นลูกปัดใหญ่ก็คือชิ้นจะใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ
ใช่ครับ คร
ลักัษณะคล้ายกันเล่นเหมือนกันนะคะ
บ คร
ขัอตัวต่อไปเลยค่ะ
บ ครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือร้อยเชือกครับ เป็นรูปกระดุมครับ
ร้อยเชือกกระดุมใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ใครที่อยากได้ตระกูลร้อยเชือกนะคะ วันนี้พี่เต้จัดมาทุกแบบราคาเดียวกันลดให้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท แค่แชร์ไลฟ์นี้ให้พี่เต้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ร้อยเชือกกระดุมเม็ดใหญ่นะคะ แล้วต่อไปเป็นอะไรคะเหลืออีกสองแบบสุดท้ายนะคะสองแบบสุดท้ายสำหรับให้แม่ๆเลือกนะคะใครอยากดูชัดๆกว่านี้สามารถ
ครับ
inbox หาพี่แอดมินได้เลย
นี่ครับตัวนี้ครับเป็น
เป็นร้อยเชือกทรงเลขานะคะตัวนี้
ใช่ครับ
ทรงเลขาจะมีรูปรูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมนะอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
ตัวสุดท้ายจะเป็นร้อยเชือก เอ บี ซี นะคะเป็นตัวอักษรร้อยเชือก
ใช่ครับ
เอ บี ซี นะคะ
ครับ
อ่าตัวนี้ค่ะร้อยเชือก เอ บี ซี นะคะฝึกเรียนัรู้ภาษาพยัญชนะไปด้วยเลยโอเคค่ะวันนี้ครบถ้วนเลยนะคะเรียกว่าร้อยเชือกมีจัดให้ดูทุกแบบนะคะจุกๆเลยนะคะในราคา
คร บ ครับ